ดูสิว่า สุดไหนโซนไหน คู่นี้เจอกันที่ไรน้ำตาหล่นหลังใบพายมาหลายสนามแล้วโอ้ย บางคนแพ้แค่ใบบางสนามแพ้แค่ใบเดียว บางสนามแหมเสียท้ายแค่ประมาณ2 ศอก ก็แพ้ได้ใจนั้นเป็นตูมตุ้มตุ้ม สังเกตดูผู้จัดการเรือทั้งสองลำมาจับฉลากเมื่อกี้กันแล้วกัน ยิ่งกว่าส่งลูกชายไปคัดเลือกทหารซะอีก ล้วงแค่วินาทีเดียวครับรับใช้ชาติ2 ปี ออกมา อยู่ไม่ได้ด้วยเมื่อลองน้ำแดงลองน้ำแดงเหลือดีสาวเมืองเพชรตะวันตกนครเพชรชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซัดกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนสามพันจังหวัดนครปัตตมะหรือว่านครปฐมวัดพระรามหลวงของท่านเจ้าคุณแย้มบอกว่าพระครูบัญชาบอกว่าเที่ยวนี้มีเท่าไหร่ใส่เลยเว้ยรอมันก็ไผ่แล้วจะแสงมาในทางนั้นไผ่แหลงจะแสงได้หรือไม่ได้
เอาเลยประมาณ300 เมตรสุดท้ายบอกว่าไม่มีใครกลัวใครพ่อแม่มันไล่ใจกันไม่กันอันกันมาเต็มลำน้ำลงน้ำแดงบอกว่าสาวเมืองเพชรยังสูสีกับอินทนัทอยู่บอกว่ายังไม่มีใครเสียเปรียบเสียบางมานั้นลงน้ำกันบอกว่าอินทนัทเริ่มจะใส่เกียร์สี่เริ่มจะใส่เกียร์สี่มีแก้วรั่วเกียร์จะหลุดกลางลำเรือหรือไม่
เอาเลยเว้ยเฮโลสารพาใส่กันมาแต่บินนักไม่สนใจใครใครจะแพ้ใครจะชนะเดี๋ยวดูตัดสินใจกันได้เอาลุยในขณะนี้ทำได้นั้นจะแสงแล้วเริ่มแข่งกันมาโดยจากคนต่างไปจากคนต่างอันสูสีดูดีคู่ขี้กันมาระยะ200 เมตรสุดท้ายดูสุดอินทนัทไล่บนอินทนัทไล่บนอินทนัทไล่บนเริ่มจะแสงเลยอินทนัทเริ่มจะแสงเลยไม่มีสาวบางเว้นสาวบางเว้นไม่มีตามใจหรือไม่ใช่
สู้กันทะลุเส้นชัยแน่นอนครับระหว่างสาวเมืองเพชรกับอินทนัทสาวเมืองเพชรร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงกับเมืองเพชรพยายามไล่บนไล่บนไล่เบียดไปอินทนัทพยายามจะหนีอยู่ตอนนี้อินทนัทตามอยู่นิดหน่อยตามอยู่นิดหน่อยแต่ประมาทไม่ได้ใช่ไหมประมาทไม่ได้เมื่อสาวเมืองเพชรเริ่มโยกยาวสาวไล่บนไล่ที่
แล้วประมาณ50 เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียบอกว่าอินทนัทบอกว่าติดมันไล่ทิ้งหนี อินทนัทหนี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  เฮ้ เฮ้ ครับกรรมการตัดสินในเรือที่ อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับอินทนัท เป็นเรือชนะ อินทนัทเป็นเรือชนะน็อกเอาท์ในเที่ยวที่3ครับ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับเราหันบรรยากาศไปชมการแข่งขัน เรือกลางไม่เกิน40 ใบพาย อาทางระวังสิงห์บุรีโอจะอยู่ในร่องน้ำแดง เทพจินดาจะอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน